อยู่จินตนาการนะคะ หน้าแม่ก็คือเวลาลูกคิดถึงในหัวใจอ่ะก็จะเห็นหน้าแม่ใช่ไหมคะ
แต่โอ้ยหน้าแม่
โอ้เห็นเห็นเห็น ก็แม่ไปรับบ่าย 3ไงลูกก็ได้เห็นคนแรกเลย ดีไหมคะ กินข้าวลูก หนูเห็นไหมเห็นไหมเวลาร้องไห้แล้วน้ำตามันก็จะไหลเห็นไหมคะ มันจะกินข้าวอร่อยนะคะ อันนี้แบบเมนูไข่เจียวที่ลูกอยากกินนะ โอ้ยเก่งจังเลย กินข้าวไข่เจียววันละ5 คำเนี่ย โตมากแข็งแรงมากเคี้ยวหมุบหมับหมุบหมับเลยนะ <laughs> ทำไมถอนหายใจอะคะ ถอนหายใจเรื่องอะไร มีเรื่องอะไรให้ต้องคิดหรอ แชร์หมามีได้นะหมามีรับฟังเสมอแหละ ลูกแชร์หมามีได้เลย อยากปรึกษาอะไรก็ปรึกษาได้เลย
ลูกสาว ไม่เคยกอดมามี
อ๋อ อยากกอดมามีแล้วไม่ได้กอดใช่ไหมตอนที่อยู่โรงเรียน
ก็บ้าผมมันไม่นอนไม่หลับ
อ๋อกอดผ้าห่มมันนอนไม่หลับ แต่ผ้าห่มน่ะเป็นผ้าห่มเรนโบว์ที่นุ่มๆที่ลูกชอบที่สุดเลยนะ ที่แม่ให้ไปโรงเรียนด้วยนะ มันพอบรรเทาการคิดถึงหมามีได้ไหม พอบรรเทาบ้างได้ไหม
เอาตอนมันนอนไม่หลับจริงๆอ่ะ
นอนไม่หลับ เพราะว่าเคยกอดหมามีตอนนอนใช่ไหมคะ
ไม่เคยกอดเรามีตัวนอน แต่เราเคยกอดเรามีตอนนอนอีกเรานอนเรากอดว่าผมมันนอนไม่หลับ
อ๋อมันนอนไม่หลับนี่เป็นปัญหาใหญ่มากของลูกเลยใช่ไหมคะช่วงนี้อ่ะ มันมีปัญหาตอนที่ สถานการณ์ตอนนอนกลางวันอยากกอดแม่แล้วนอนไม่หลับใช่ไหมคะเพราะว่าคิดถึงเช็ดน้ำมูกด้วย แล้วชินหรือยังเนี่ยอาทิตย์หนึ่งแล้วนะชินหรือยังคะ ชินกับการห่างไกลหมามีหรือยัง ชินหรือยังคะ
คือแล้ว
โอ้ชินแล้วพอได้ไหมนอนข้างระดาพอได้ไหม นอนข้างระดากับซันจิพอได้ไหม พอได้ไหมครับ พอได้อยู่เนาะนอนข้างเพื่อนก็พอหลับได้อยู่มันไม่ว่านะ คุณครูให้ดูการ์ตูนจนเด็กๆหลับเลยใช่ไหม
ให้กินข้าวคำอ่ะ
ได้เดี๋ยวมามีจัดให้5 คำเลยนะวันนี้นะ